เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเกิดแผ่นดินไหวขนาด 5.4 ที่ประเทศเมียนมา ประชาชนที่อาศัยบนอาคารสูง พื้นที่กรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑลรู้สึกแรงสั่นสะเทือนวิ่งหนีกันจาละวันการแจ้งเตือนภัยกลับเงียบ ขณะที่กัมพูชารัว BM 21 โจมตีไทยประชาชนต้องหนีเข้าหลุมหลบภัย การแจ้งเตือนภัยก็ยังเงียบ สิ่งที่เรายังเห็นปัญหาอย่างต่อเนื่องก็คือ ไม่มีการแจ้งเตือนภัย หรือการแจ้งเตือนภัยที่ล่าช้าไม่ทั่วถึง และไม่สามารถเข้าถึงประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต้องอาศัยการติดตามข่าวจากสื่อมวลชน ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับชีวิตและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน รัฐบาลมีนโยบายและแผนงานอย่างไร ในการนำระบบ Cell Broadcast มาใช้งานจริงทั่วประเทศโดยเร็วที่สุด
และเราก็ทราบดีว่าปัญหาเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องเร่งด่วนแล้วก็สำคัญที่เราจะต้องร่วมมือกันในการที่จะทำให้ระบบนั้นมีความสมบูรณ์มากที่สุดฉันก็ได้ผลักดันตั้งแต่วันนั้นมานะคะก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จสามารถที่จะส่งข้อความเตือนภัยให้พี่น้องประชาชนป้องกันตนเองทั้งในส่วนของชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินในภัยพิบัติครั้งที่ผ่านๆมานั้นความสูญเสียที่เกิดขึ้นในอัตราที่น้อยรักษาชีวิตของพี่น้องประชาชนไว้การส่งข้อความเตือนให้ผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางออกจากพื้นที่เวลาที่เกิดอุทกภัยก็ทำให้การสูญเสียลดน้อยลงทางรัฐบาลมอบหมายให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจนออกมาเป็น SOP ดังที่ท่านได้กล่าวไปแล้วแต่อาจจะมีในส่วนที่บางท่านยังไม่เคยได้รับสัญญาณนั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่าโทรศัพท์ของท่านเองยังไม่ได้รับการอัปเดตข้อมูลหรือว่าปรับระบบให้มีความทันสมัยท่านเลยไม่สามารถที่จะได้รับสัญญาณนั้นได้